โอเคครับผมวันนี้ผมก็ต้องเอากระสอบแช่ในนี้ครับ แช่ในนี้ก่อน ผมก็กระสอบหนึ่งผมก็หารสี่ครับ ผมก็เอากระสอบหนึ่งนี่อันนี้กระสอบขี้วัวนะครับ ผมก็เอามาหารสี่แล้วก็เอาน้ำมันแช่ไว้ครับ แช่ไว้สักประมาณ1 คืน 2 คืนถึง จะไปใส่ ตัวกับไส้เดือนแล้วก็ ไส้เดือนแล้วก็ใส่อาหารสุกที่ผม คิดขึ้นมาเป็นส่วนตัวของผม อีกทีครับ เดี๋ยวดู ครับผมว่าผมแช่น้ำเดี๋ยวผมต้องไปเอาน้ำครับผม เติมให้มันเต็มครับ เท ประมาณนี้นะครับทุกคน เขาก็จะ ซับน้ำเข้าไปก็เดี๋ยวก็ จะแห้งจะ แฉะครับ แล้วก็น้ำมันก็จะหายครับผม ต้องแช่ไว้ก่อนให้ครับ นี่ครับผม อันนี้ครับ อันนี้คือที่ผมผสมน้ำไว้ครับ เอาน้ำมาผสมน้ำไว้ผมต้องรดน้ำให้แกด้วย ต้นพริกออกแล้วปึ๊บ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  ก็ตึ๊บตึ๊บอันนี้ด้วย ต้นนี้ผมชำไว้ครับ ผมดูว่าจะออกมาไหมอันนี้ด้วยตึ๊บ นี่คือใบกะเพรา ต้นพริกครับผม ในนี้ก็คือผสมผสานครับ เพราะข้างล่างเป็นมูลไส้เดือนและมีไส้เดือนข้างล่างด้วยครับ เหมือนกับผมมัน ให้รากเขาได้กินอาหารก่อนไปแยกปลูกอะไรไปแยกเพาะเองครับผมก็เลยทำอันนี้ไว้ ก็ดู ผม ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมก็แช่ไว้ตัวนี้นะครับ ผมแช่ไว้แปลกครับผม นี่ก็เป็นน้ำ อันนี้สูตรสองครับ นี่ อันนี้แล้วก็ ต้นพริกก็เริ่มโผล่แล้วครับ แล้วผมเพาะพริกไว้ อันนี้ผมถอนมาจากที่ไร่ ชำไว้ ลองดูเดือนหน้าว่าจะโผล่แต่ตะไคร้ก็โผล่สองข้างครับ ก็ลองดูว่า เดือนหน้าจะเป็นยังไงครับผม นี่ผมใส่มูลไส้เดือนไปครับ ดอกก็ดอกเยอะเลยครับ ก็ตอนนั้นก็ดูเหมือนว่า จะมีอะไรงอกขึ้นมาข้างๆอะไรที่ผมขุดไปได้1 อาทิตย์แล้วครับก็ใส่ไป แล้วก็ อันนี้ก็ผมลองเพิ่มตอนปลูกครับ ต้องก็จะเหลือข้างล่างครับ แล้วก็ นี่ก็ดูเหมือนว่าจะมีอะไรแค่เดี๋ยวลองดูว่าที่น่าจะเป็นยังไงครับ แต่ต้นมะนาวนี้ผมขุดใส่ได้3 วันเนี่ยครับลองดูว่า ใบยังจะเหลืออยู่ไหมครับ ตอนนี้ใบมันเหลือแล้วครับผม ลองดู ก็มีดูมามีลูกแล้วด้วย ก็เดี๋ยวดูว่า ผ่านไป1 อาทิตย์1 เดือนจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับผม EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว EP ต่อไปจะทำอะไรก็รอติดตามครับผมขอบคุณครับ